นมไหม ยูโดกินนมไหมไปเอารองเท้ามาไปไปเอารองเท้ามาไป ไปเอารองเท้ามาไปกินนมไป รองเท้ามาให้หน่อยครับ จะใส่รองเท้าหน่อย เอารองเท้ามา รองเท้าอยู่ไหนเอามาเร็ว เอารองเท้ามารองเท้าครับรองเท้า เอารองเท้ามาหน่อยครับ เอามา อีกข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งอยู่ไหนอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง โอเคเอามา ไหนอ่ะ เก่งมากเอามา กินนมกินนม